รถไฟกึ่งรถบรรทุกนะครับวิ่งบนรางนะครับ ตัวนี้เป็น Ford L 9,000 นะครับ ทำหน้าที่เชื่อมรางรถไฟนะครับ บริเวณย่านสถานีบ้านโป่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูงานเชื่อมรถไฟกันนะครับเชื่อมรางรถไฟนะครับ ตอนนี้เราจะเห็นว่าบ้านโป่งเริ่มวางรางนะครับทั้งหมด3รางแล้วนะครับ อันนี้เจ้าหน้าที่ทำความสะอาดระหว่างรอยต่อนะครับ ของรางรถไฟนะครับในโครงการรถไฟทางคู่สายใต้นะครับ ย่านสถานีบ้านโป่งนะอันนี้อยู่บริเวณ ย่านสถานีบ้านโป่งนะครับ ดูการทำงานของมันนะครับ นี่นะครับการทำงานของเจ้า ตัวเชื่อมไฟฟ้านะครับ นี่นะครับเชื่อมทางรถไฟนะที่มีความยาว หลายเมตรนะฮะเข้าด้วยกันนะครับ จริงๆไอ้เจ้า L 9000 เนี่ย ก็เป็นตัว รถบรรทุกนะครับกึ่งรางนะครับ ตัวมันเองเนี่ยไม่ได้ทำหน้าที่ในการเชื่อมรางนะแต่มันมี เครื่องไม้เครื่องมือนะที่ถูก พ่วงขึ้นมาบนเจ้า Ford L 9000 นะครับในการทำหน้าที่เชื่อมรางนะครับ นี่นะฮะเราจะเห็นว่า เป็นคล้ายๆตู้คอนเทนเนอร์นะครับ แต่จะปั่นด้วย เครื่องปั่นไฟฟ้านะครับแล้วก็ทำการเชื่อมรางนะครับตอนนี้ เชื่อมเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับคนนี้มีหน้าที่เจียรางนำหน้าก็เจียรางไปเพื่อจะเตรียม ผิวงานให้เรียบนะครับเมื่อเจ้าตัวออกไฟฟ้าเนี่ย เข้าไปครอบแล้วก็ทำการออกนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เยี่ยมจริงๆเลยนะครับระบบเชื่อมแบบนี้ก็ถือว่า เชื่อมรางให้ติดกันนะครับ ตอนนี้งานย่านสถานีบ้านโป่งนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวอาคารสถานีไม่ว่าจะเป็นการวาง ทางรถไฟเพิ่มนะครับหลังจากที่บดอัดแล้วนะครับก็มีการวางทางเพิ่ม นะครับ นี่นะครับก็เป็นการเชื่อมรางในโครงการรถไฟทางคู่นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับนี่เจ้า L หน้าตาเหมือนรถ10 ล้อนะครับ โอเคนะครับแล้วพบกันใหม่ครับ